สวัสดีครับวันนี้ หก เมษายน หกสาม นะครับ จะมาพูดถึงกลุ่มเรียกว่าก้ำกึ่งที่อาจจะได้หรือไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งจะเริ่มโอนก็วันที่ แปด เมษายนนี้เป็นต้นไป ล่าสุดวันนี้มีคนลงทะเบียนแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนใจนะครับ ลงทะเบียนแล้วแต่ว่าไปขอยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ สองแสน กว่าคน แน่นอนว่า สอง กลุ่มที่เรียกว่าก้ำกึ่ง ว่าอาจจะได้หรือไม่ได้ ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับ ก็มีกลุ่มที่ลงว่าประกอบอาชีพค้าขาย กับกลุ่มที่ลงว่ารับจ้างทั่วไป คือต้องยอมรับว่า สอง อาชีพนี้ ถ้าชื่อเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ค้าขายเนี่ยบางคนขายจริงก็ลงจริง อันนี้ต้องได้ แต่ว่าบางคนไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่าไปลงว่าขาย รวมถึงบางคนเนี่ย ไม่ได้รับจ้าง ไม่ได้ทำอะไรเลยว่างงาน แต่ไปลงว่าตัวเองรับจ้างทำงาน แบบเนี้ยทางกระทรวงการคลังก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นอาชีพที่อิสระ แล้วอาจจะอิสระมากเกินไปนะครับ ไม่ได้มีการลงทะเบียน ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นระบบไว้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ เหมือนหลายๆอาชีพนะครับ ก็จะต้องตรวจสอบนานนิดนึงนะครับ วิธีการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ย เขาอาจจะส่งข้อความนะครับ มาให้ท่านเนี่ย ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปสมมุติท่านบอกท่านค้าขาย ก็อาจจะให้ถ่ายรูปร้านค้าของท่านนะครับ รถเข็น หรือว่าแผงค้าขาย หรือว่าสินค้าที่ท่านขายนะครับ ว่าท่านเนี่ยเป็นคนขายสินค้าทำมาค้าขายอันนี้จริงๆนะครับ ตั้งอยู่ที่นี่ตลาดแห่งนี้นะครับ ขึ้นกับหน่วยงานนี้เพื่อไปการสืบค้นได้ง่าย รวมถึงผู้ที่ประกอบอาชีพรับจ้างเนี่ยนะครับ คือบางคนอาจจะรับจ้างตัดหญ้า รับจ้างขับรถ รับจ้างเก็บผลไม้ รับจ้างทางการเกษตร รับจ้างดูแลบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ท่านไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ย คือเขาไม่รู้ว่าท่านรับจ้างจริงหรือเปล่า นะครับ อาจจะส่งข้อความมาทางโทรศัพท์ที่ท่านไปลงทะเบียนไว้นะครับ และให้ท่านเนี่ยส่งรูปถ่ายไปนะครับ เพื่อยืนยันว่าท่านประกอบอาชีพนี้จริงๆ รูปถ่ายก็คือรูปที่ท่านทำงานนี่แหละนะครับ อาจจะเคยถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ หรือว่า อุปกรณ์ที่ท่านใช้ในการทำงานนะครับ อ่า เพื่อยืนยันตัวตนว่าท่านเป็นของจริง นะครับแล้วเงินก็จะโอนถึงมือท่าน ทีนี้นอกจากให้ส่งรูปถ่ายแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะอุปโลกได้นะครับอาจจะหลอกกันได้เนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาลงพื้นที่ตรวจสอบ ที่ตัวท่านด้วยว่า ท่านทำอาชีพนี้จริงๆและเป็นรายย่อยนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นรายย่อยเพราะเขาเน้นรายย่อยถ้าค้าขายจริงแต่เป็นค้าขายรายใหญ่มีร้านอาหารใหญ่ๆมีกิจการใหญ่ๆแล้วก็มีลูกน้องหลายๆคนเนี่ยอันนั้นเนี่ยท่านไม่ได้นะฮะแต่ว่าลูกน้องท่านได้ แล้วคนที่ค้าขายนะครับคนที่รับจ้างเนี่ย ถ้าท่านทำอาชีพนี้จริงท่านไม่ต้องห่วง ท่านได้เงินแน่ แต่ว่าถ้าท่านลงไปเผื่อฟลุกอุปโลกขึ้นมาเนี่ย ถ้าสมมติ เขามาตรวจสอบภายหลังได้ว่า ท่านโกหกเนี่ย ภาครัฐเขามีสิทธิ์ในการเรียกเงินคืน รวมถึงอาจจะพิจารณาดำเนินคดีกับท่านด้วย ในส่วนของการให้ข้อมูลเท็จ อันเนี้ยต้องระมัดระวังกันไว้นะครับ ซึ่งคนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ย เงินจะเริ่มโอนในวันที่แปดเมษายน ไม่ใช่ว่าแปดเมษายนแล้วจะได้ทุกคนนะครับก็ทยอยกันไปบางคนอาจจะได้วันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดอะไรก็ว่าไปบางคนได้เช้าบางคนได้เที่ยงบางคนได้บ่าย แต่ทุกคนที่ลงทะเบียนเนี่ยภาครัฐเขาจะส่งข้อความมาทางมือถือที่ท่านลงทะเบียนทุกคนเลยว่าท่านได้หรือไม่ได้ ถ้าบอกได้อ้าวท่านไปกดเงินได้เลยแต่ถ้าบอกไม่ได้เนี่ย ท่านอยากรู้ว่าทำไมฉันถึงไม่ได้เนี่ยท่านเข้าไปดูเหตุผล ได้ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้เลยเขาจะแจ้งทุกคนเลยว่า ท่านไม่ได้เพราะอะไรท่านไม่เข้าหลักเกณฑ์ใด เพื่อความ เรียกว่าเพื่อความเข้าใจให้ตรงกัน ส่วนบางคนบอกว่า เฮ้ยฉันเดือดร้อนจริง ทำไมฉันไม่ผ่านล่ะ เขาก็อาจจะมีช่องให้เราสามารถเรียกว่ายื่นอุทธรณ์ได้ว่าขอให้ตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยเถอะ ฉันเนี่ย ประกอบอาชีพจริง ฉันเนี่ยเดือดร้อนจริงเพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันต้องได้ ห้าพัน บาทตรงนี้ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นหลักเกณฑ์ของทางกระทรวงการคลังที่จะเข้ามาทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นไปถึงมือคนที่เดือดร้อนจริงๆเท่านั้น บางคนบอกว่า ทำหลายอาชีพ อาจจะมีงานประจำอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็เมื่อว่างเว้นตอนเย็นหรือว่าวันหยุดเนี่ยก็มาค้าขายก็มารับจ้างเป็นอาชีพเสริม แบบนี้จะได้ไหม ทางกระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะครับว่าเขาจะดูที่อาชีพหลักของเราเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน สมมติท่านทำงานกินเงินเดือนอยู่ แล้วท่านมาค้าขายท่านมารับจ้างตอนเย็นหรือว่าวันหยุดแบบเนี้ยเขาจะถือว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำงานประจำมีเงินเดือน และถ้าหน่วยงานของท่านยังจ่ายเงินเดือนตามปกติอยู่ ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ เขาดูที่อาชีพหลักเป็นหลักนะครับอย่างผมเนี่ยก็ทำอาชีพเสริมหลายอย่างนะครับแต่ว่าอาชีพหลักก็มีอยู่ที่กินเงินเดือนแบบเนี้ยก็ถือว่าผมเป็นคนที่กินเงินเดือนเงินเดือนได้เหมือนเดิมผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ ห้าพัน บาท รวมถึงพี่น้องเกษตรกรด้วย บางคนบอกว่าเป็นเกษตรกร ปลูกพืชปลูกผักปลูกผลไม้พอช่วงว่างเว้นเนี่ยก็มาค้าขายก็มารับจ้างทำนู่นทำนี่ แบบนี้เนี่ยเขาก็จะถือว่าท่านเป็นเกษตรกร ซึ่งถ้าเป็นเกษตรกรรายใหญ่หมดสิทธิ์แต่ถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับอาจจะมีที่ ครึ่งไร่ไร่หนึ่งสองไร่เนี่ยปลูกผักปลูกผลไม้เล็กๆน้อยๆไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนไว้และไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆแบบนี้ท่านก็อาจจะได้รับ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน นะครับเขาดูที่เกณฑ์ชี้วัดตามมาตรฐานตรงนี้ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าท่านจะได้หรือไม่ได้ นะครับอย่าลืมนะครับเงินเริ่มโอนแปดเมษายนนี้ไม่ใช่ทุกคนจะได้วันที่แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จะทยอยโอนให้สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงเขาจะยึดเอาวันที่เราลงทะเบียนเป็นเกณฑ์เริ่มต้นในการให้เงินเรา สมมติท่านลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง เมษา การพิจารณาเนี่ยอาจจะใช้เวลาสมมติใช้เวลาถึงปลายปลายเดือนเมษา แต่เขาจะนับหนึ่ง ในการได้เงินของท่านตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือ เมษา ห้าพัน บาทพฤษภา ห้าพัน บาทและมิถุนา ห้าพัน บาท ตามนี้นะครับยึดเอาวันลงทะเบียนเป็นหลัก การอนุมัติจะช้าจะเร็วก็แล้วแต่แต่เมื่ออนุมัติผ่านเกณฑ์แล้วท่านเริ่มต้นได้เงินตั้งแต่ นับหนึ่งที่ท่านลงทะเบียนนะครับให้ย้อนหลังไปตั้งแต่นั้นเลย ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะครับสวัสดีครับ